สวัสดีค่ะทุกคนพบเราต้องลองอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมต้นชงโคกันค่ะ ต้นชงโคมีดอกที่สวยงามมากเลยนะคะ มีสีชมพูสวยหวานมากเลยค่ะ ลักษณะของต้นชงโคนะคะ เป็นไม้ยืนต้นค่ะ สูงประมาณ ห้าถึงสิบห้า เมตรนะคะ กิ่งอ่อนมีขนปกคลุมค่ะ ลักษณะของใบชงโคเป็นใบเดี่ยวคล้ายรูปหัวใจค่ะ ปลายของใบจะเว้าลึกมากนะคะ ปลายใบทั้งสองด้านกลมมนค่ะ ดูคล้ายใบแฝดติดกันค่ะ ใบคล้ายๆกับใบกาหลงนะคะ ลักษณะของผลนะคะ จะเป็นฝักแบนคล้ายฝักถั่วค่ะ กว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ เมล็ดในฝักค่อนข้างแบนค่ะ ฝักแก่จะแตกออกเป็นสองซีกนะคะ ตามความยาวของฝักค่ะ ชงโคเป็นต้นไม้ที่ผลัดใบในช่วงฤดูหนาวนะคะ ปลายปีค่ะ แล้วก็จะผลิใบในช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาคมค่ะ ชงโคเป็นไม้ที่ชอบแสงแดดค่ะ จึงนิยมปลูกกันในที่ที่มีแสงแดดตลอดทั้งวันนะคะ ลักษณะของดอกชงโคนะคะ ดอกจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ โดยจะออกดอกเป็นช่อตามปลายกิ่งนะคะ แต่ละช่อก็จะมีดอกประมาณ หกถึงสิบ ดอกค่ะ แต่ละดอกก็จะมีกลีบ ห้ากลีบนะคะ โดยกลีบดอกจะมีสีชมพูถึงสีม่วงแดงนะคะ ลักษณะของดอกจะคล้ายกับดอกกล้วยไม้ค่ะ เมื่อบานเต็มที่นะคะ ดอกชงโคก็จะกว้างประมาณ เจ็ดถึงเก้า เซนติเมตรนะคะ ตรงกลางของดอกจะมีเกสรตัวผู้เป็นเส้นยาว ห้า เส้นค่ะ ยื่นออกไปด้านหน้านะคะ โค้งขึ้นด้านบนค่ะ และมีเกสรตัวเมียอยู่ตรงกลางหนึ่งเส้นนะคะ ยาวกว่าเกสรตัวผู้ค่ะ ประโยชน์ของชงโคค่ะ ใบชงโคนำไปต้มนะคะ ช่วยรักษาอาการไอได้ค่ะ ส่วนของดอกนะคะ แก้ไข้พิษร้อนค่ะ จากเลือดและน้ำดีนะคะ ดอกและรากมีสรรพคุณเป็นยาระบายค่ะ เปลือกต้นนะคะ ช่วยแก้อาการท้องเสียค่ะ ช่วยแก้อาการท้องร่วงค่ะ ส่วนของดอกแก่นเปลือกต้นนะคะ ช่วยแก้บิดค่ะ ส่วนของรากช่วยขับลมในกระเพาะค่ะ ใบช่วยขับปัสสาวะค่ะ ใบชงโคใช้พอกฝีและแผลได้ค่ะ ไปรับชมความสวยงามของดอกชงโคกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ชงโคมีดอกที่สวยงามค่ะ มักปลูกไว้เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่บ้านและที่สวนนะคะ เพื่อความสวยงามและให้กลิ่นหอมชื่นใจค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมจนจบคลิปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราต้องลองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ